ซินเจียยู่อี่ซินเนี้ยฮวดไช้ฝรั่งสวัสดีช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ วันนี้เราจะไปรู้จักกับนวัตกรรมอาหารแห่งอนาคตหรือว่า Food for Future ที่วันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตสถานการณ์ของอุตสาหกรรมเนื้อสุกรไทย จากรายงานการวิเคราะห์อุตสาหกรรมโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับ แน่นอนครับว่าตรุษจีนวาระแห่งการเฉลิมฉลอง สู่การขึ้นปีใหม่ของชาวจีนทั่วโลกนะครับเป็นเทศกาลที่สำคัญมีธรรมเนียมปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะครับโดยในทุกๆปีเนี่ยจะมีพิธีการการไหว้เทพเจ้าและบรรพบุรุษ ซึ่งทำให้วัตถุดิบหลักที่นำมาเป็นของไหว้อย่างหมู เป็ดไก่ มีอุปสงค์หรือความต้องการซื้อมากกว่าช่วงเวลาอื่นๆครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเราเนี่ยจะมาเจาะลึกนะครับถึงข้อมูลอุตสาหกรรมการเลี้ยงสุกรในไทยกันครับว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง และอนาคตของเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรเนี่ยจะต้องอัปเดตนวัตกรรมอะไรยังไง เพื่อให้ได้โตไปพร้อมกับอุตสาหกรรมนี้ดูให้จบกันนะครับจากข้อมูลแนวโน้มอุตสาหกรรมเนื้อสุกรไทยนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเทศไทยนะครับมีการเติบโตของการเลี้ยงสุกรในอุตสาหกรรมเนี่ยเพิ่มขึ้นมากถึง สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือเพิ่มขึ้นราวๆ แปดแสน ตัวครับเมื่อเปรียบเทียบกับก่อนหน้านี้เนี่ยเนื่องจากต้นทุนหลักอย่างราคาอาหารสัตว์ก็ปรับตัวลดลงเช่นกันครับในขณะที่ความต้องการเนื้อสุกรของผู้บริโภคมีการขยายตัวราว สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตามราคาเนื้อสุกรที่ปรับตัวลดลงมาทั้งนี้การกลับมาของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจะยิ่งช่วยเพิ่มภาพรวมของการบริโภคอาหารซึ่งรวมถึงเนื้อสุกรก็จะเพิ่มขึ้นอีกด้วยครับความท้าทายของอุตสาหกรรมสุกรไทยนะครับถึงแม้ตัวเลขโดยรวมของอุตสาหกรรมการผลิตสุกรในไทยเนี่ยจะขยายตัวได้ดีแต่ปริมาณการส่งออกเนื้อสุกรแช่เย็นแช่แข็งของไทยยังน้อยมากๆนะครับสำหรับการเติบโตยังไม่สูงมากนักเนื่องจากราคาขายของไทยนี้ถือว่ายังสูงกับคู่แข่งอย่างจีนอีกทั้งเนื้อสุกรของไทยนะครับส่วนใหญ่ยังไม่ได้รับการรับรองให้ปลอดจากโรคปากและเท้าเปื่อยครับนี่จึงเป็นอีกความท้าทายใหญ่นะครับในการส่งออกเนื้อสุกรและผลิตภัณฑ์ของประเทศไทยเราครับหากเราพูดถึงความเสี่ยงนะครับของอุตสาหกรรมสุกรไทยอีกทั้งเกษตรกรไทยและอุตสาหกรรมในไทยเนี่ยยังต้องเจออีกหลากหลายปัจจัยความเสี่ยงครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่หนึ่งต้นทุนการผลิตที่มีระดับที่ค่อนข้างสูงมากๆนะครับทั้งต้นทุนการจัดการฟาร์มเพื่อให้ได้มาตรฐานเรื่องที่สองนะครับนั่นก็คือเรื่องของการเปิดเสรีการค้า เอฟ ที เอ ครับที่ไทยเนี่ยยังไม่มีการควบคุมการนำเข้าที่จะทำให้การแข่งขันอุตสาหกรรมสุกรไทยของไทยนั้นรุนแรงมากขึ้นครับอย่างเรื่องที่สามนะครับก็เป็นเรื่องของจำนวนประชากรไทยนะครับที่มีแนวโน้มลดลงตามปัจจัยความกลัวด้านเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตในปัจจุบันนะครับในข้อที่สี่นะครับก็จะเป็นเรื่องของจำนวนผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นมีการคาดการณ์ไว้ว่าในอนาคตปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ไทยเราจะเป็น Super Age Society ซึ่งจะส่งผลกระทบด้านการบริโภคเนื้อสุกรที่ลดลงนะครับเนื่องจากผู้สูงอายุเป็นกลุ่มที่บริโภคเนื้อสุกรน้อยอยู่แล้วเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ สิบเก้า กิโลกรัมต่อคนต่อปีเท่านั้นนะครับ จากหลายเหตุผลนะครับที่ทำให้ไทยเนี่ยประสบปัญหาในด้านอุตสาหกรรมการเลี้ยงสุกรในอนาคตนะครับ รัฐบาลนะครับจึงมีแนวคิดในการจัดการเรื่องนี้ คือการเพิ่มขีดความสามารถให้กับภาคเกษตรกรนะครับ โดยมุ่งเน้นในการส่งเสริมเทคโนโลยีและนวัตกรรมในอุตสาหกรรมเกษตรและอาหารครับ อย่างเช่นนะครับหนึ่งเลยคือการใช้เทคโนโลยีชีวภาพทางการเกษตร อย่างที่สองนะครับนั่นก็คือการใช้หุ่นยนต์เครื่องจักรกลและอุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับทางการเกษตรสำหรับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นั่นเองครับ ต่อไปครับก็จะเป็นในเรื่องของการบริหารจัดการฟาร์มด้วยระบบ ไอ โอ ที และสุดท้ายนะครับนั่นก็คือการตลาดธุรกิจการเกษตรนั่นเองครับ ด้วยเทคโนโลยีนะครับและนวัตกรรมเหล่านี้เนี่ยก็จะสามารถนะครับในการช่วยลดแรงงานลดต้นทุน รวมไปถึงเพิ่มรายได้ให้กับภาคเกษตรกรรมได้อีกด้วยครับ NIA นะครับในฐานะ Focal Conductor มีหลากหลายโครงการนวัตกรรมที่พร้อมจะสนับสนุนผู้ประกอบการไทยทุกราย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างครับ การหารือความร่วมมือกับ เอ็น เอฟ ไอ สถาบันอาหารในการพัฒนานวัตกรรมอาหารแห่งอนาคต หรือว่า Future Food นั่นเองครับ เพื่อให้เกิดการสร้างสรรค์นะครับผลิตภัณฑ์นวัตกรรมอาหารและการบริการให้เพิ่มคุณค่าและสร้างความสามารถในการแข่งขัน เพื่อให้สอดรับกับแนวโน้มการพัฒนาอาหารและเครื่องดื่มของโลกครับ รวมไปถึงนะครับยังสนับสนุนเงินทุนในการพัฒนานวัตกรรมผ่านแพลตฟอร์มส่งเสริมธุรกิจ นวัตกรรมที่จำเป็นต่อการพัฒนาประเทศ หรือ Mandatory Innovation Business Platform ครับ โดยสาขาธุรกิจนวัตกรรมด้านผลิตภัณฑ์นะครับ กระบวนการการผลิตและการบริหารการจัดการพืชและสัตว์ เศรษฐกิจหลักของประเทศ ตลอดจนห่วงโซ่คุณค่า เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ทาง NIA สนับสนุน โดยสุกรเนี่ยเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่ต้องการการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ ปัจจัยการผลิตการพัฒนาวัคซีน และระบบการขนส่งวัคซีนสำหรับสัตว์ ผลิตภัณฑ์ชีวภาพสำหรับสัตว์ สูตรอาหารสำหรับสัตว์ โดยสนับสนุนผ่านกลไกที่หลากหลาย ทั้งตัวโครงการนวัตกรรมแบบมุ่งเป้า Thematic Innovation กลไกการสนับสนุนที่ปรึกษาเพื่อพัฒนานวัตกรรมใหม่ กลไก Standard Testing กลไกการขยายธุรกิจนวัตกรรม Market Expansion กลไกสนับสนุนดอกเบี้ยบางส่วนเพื่อเสริมสภาพคล่อง กลไกนวัตกรรมดีไม่มีดอกเบี้ย และ Corporate Co-funding ติดตามรายการ InnoTrend Next Step ประเทศไทย ผ่านเทรนด์นวัตกรรมได้ทาง YouTube NIAChannel และทุกช่องทางของ NIA ครับ